สาธุครับ ก็ไหนๆมาเจออาจารย์แล้วก็อยากจะ ขอแนวทางในการที่ ตนเองกำลังปฏิบัติอยู่ ก็พยายามที่จะให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด แต่เหมือนกับไม่มีครูไม่มีคนชี้ทาง บางทีก็เผลอนะครับ เผลอไปอดีตเผลอไป อนาคตไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบัน ท่านอาจารย์พอมี หนทางแนะนำวิธีการที่จะทำอย่างไร ให้เราอยู่กับปัจจุบันเพื่อที่จะ เข้าใจความเป็นจริงในความเป็นจริงทั้งอายตนะทั้งหกคือทั้งตาหูจมูกลิ้นกายและสัมผัสใจของเรานี้ครับก็ขอความกรุณาครับ
ค่ะ ถ้า กรุณาฟังนะคะ ถ้ากล่าวว่าผิดตั้งแต่ต้น จะถามต่อไหมคะ เพราะเป็นเราที่หวัง
คือ ครับ
ไหนละธรรมะ และความหวังเป็นธรรมะหรือเปล่า เป็นธรรมะที่กั้นการที่จะเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ เพราะหวังว่าจะรู้แต่ไม่ใช่ความรู้ จะเอาความหวังมาเป็นการปฏิบัติไม่ได้ เพราะทุกคนหวัง แต่ไม่ได้เข้าใจอะไรเลย ยิ่งหวังยิ่งไม่รู้ ถูกไหม แต่ฟังแล้วแต่ละคำค่อยๆละความหวัง ถูกต้องไหมคะ อริยสัจธรรมที่สอง ที่จะประจักษ์ความจริงได้ไม่ใช่ด้วยความหวังแน่นอน เพราะไม่รู้จึงหวัง แต่ถ้ารู้แล้ว หมดหวัง ไม่ต้องหวัง ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย นั่งหวังไปแต่ไม่ฟังธรรมะเลย ถึงไหม
คืออย่างนี้อาจารย์ครับ บางที กับคำว่าเห็นที่เราเห็นง่ายๆตรงนี้แหละครับ บางทีเราเห็นแล้วแต่เราเผลอกำหนดคือไม่กำหนดรู้ว่า เราได้เห็นสิ่งนี้นะฮะ
ค่ะ ไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไม่ได้เลยครับไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ ถ้าใช่คือให้รู้ว่าสิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้ เป็นสิ่งที่มีจริง เปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนเป็นเราหวังไม่ได้ เห็นเป็นเห็น เห็นไม่ใช่เราหวัง หามาอีกได้ยินก็